ประเด็นทางสังคมที่ว่ามีความเหลื่อมล้ำจริงๆแล้วเป็นเป็นแค่หลวงพี่มองแค่ว่าเป็นแค่กลุ่มคนเพียงกลุ่มบางกลุ่มไม่ใช่ทุกคนเพราะจริงๆแล้วเมื่อหลวงพี่ได้ไปเรียน International Buddhist College นะ มีพระภิกษุภิกษุณีอุบาสกอุบาสิกา หลายเชื้อชาติมาสอนมาเรียนมาอยู่ร่วมกันเราเปิดกว้าง เรามีความได้เรียนรู้สมัยนั้นหลวงพี่เป็นโยมนะแล้วพระอาจารย์ท่านท่านบวชแล้ว อาจารย์แต่ละท่านเนี่ย เป็นชาวต่างชาติมีทั้งเบลเยียมมีรัสเซียอาจารย์รัสเซียเนี่ยเดินตามท่านดาไลลามะเลยนะมีอาจารย์ชาวเกาหลีใต้ที่เป็นพระภิกษุณีมีทั้งภิกษุภิกษุณีแล้วก็อาจารย์ฆราวาสที่มาสอนเป็น professor ที่เก่งๆทั้งนั้นหลวงพี่รู้สึกว่าความเหลื่อมล้ำจริงๆมันไม่มีหรอกมันขึ้นอยู่กับจิตที่เป็นโมหะโมหะว่าเราไม่ยอมรับมากกว่า แต่ถ้าเขาได้เรียนรู้ได้ศึกษาข้อมูลจริงๆได้ลึกซึ้งเขาก็จะ จางคลายจากตรงนั้นไปเองธรรมะเนี่ยแหละจะเป็นเครื่องที่ช่วยขัดเกลาโมหะที่เขามองไม่เห็นวันหนึ่งที่เขาได้รับข้อมูลที่ถูกต้องก็จะเปิดใจกว้างแล้วก็ยอมรับได้เอง
ในบทบาทของภิกษุณีถ้าเกิดมองในกรอบของสิทธิสตรีแต่จริงๆแล้วพระอาจารย์เหมือนมักจะพูดเสมอๆตั้งแต่เราคุยกันว่า
อืม
จริงๆหญิงชายไม่ได้แบ่งเพศ
อืมใช่
ใช่ไหมคะที่หนูเข้าใจหรือว่าอยากจะขยายความว่าถ้าเรามองในมุมของ
เออ
สิทธิสตรีและความเสมอภาค การบวชเป็นภิกษุณี เป็นยังไงบ้างคะ
คือเอาเอาเป็นว่าสมมุติถ้าเราคุยเรื่องนี้ปุ๊บอาตมาก็นึกถึงว่าอาตมาได้นั่งอยู่ในแผ่นดินไทยเนี่ยเพราะว่า อาตมาเชื่อมั่นในรัฐธรรมนูญของไทยที่เขียนในการให้สิทธิและเสรีภาพแก่ประชาชน มีสิทธิที่จะนับถือศาสนานิกายหรือ การประพฤติพิธีกรรมใดๆก็ตามที่ไม่ขัดต่อความสุขสงบของบ้านเมือง อาตมาจึงยังนั่งอยู่ที่นี่ได้ เพราะฉะนั้นประเทศไทยเนี่ยถือว่า ในกฎหมายอันนั้นน่ะประเทศอื่นก็อาจจะมีอันนี้แต่อันเนี้ยเป็นกฎหมายธงที่ อาตมาเชื่อมั่นในความเป็นอย่างนี้ ส่วนเรื่องของการบวชภิกษุณีเป็นเรื่องสิทธิ อันนี้เฉพาะในประเทศที่พยายามกีดกัน แต่ถ้าโดยบทบาทของการบวชภิกษุก็ดีบวชภิกษุณีก็ดีผู้บวชเนี่ยมุ่งเพื่อความหลุดพ้นจากทุกข์ จึงไม่ได้นั่งนึกว่าสิทธิอะไรไม่ได้นึกเรื่องนี้เลย